ทีนี้หลักอันเนี้ยนะครับ มันใช้ เจอบ่อยมากเลยลูกต้องใช้บ่อยมากงั้นอันนี้มาดู พิสูจน์ที่มามันก่อน นะครับ หลักมันบอกว่า สามเหลี่ยม ที่มีฐานอยู่บนแนวเส้นเดียวกัน ลูกสังเกตรูปนี้กับรูปนี้ ตัวฐาน รูปนี้ฐานคือ BC รูปนี้ฐานคือ DE ตัวฐานเนี่ยอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน ก็คือแนวเส้นตรง RS ดูออกไหมลูก เนี่ยตัวฐาน อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน ในที่นี้คือเส้นตรง RS สามเหลี่ยมที่มีฐานอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน นี่ฐาน แนวเส้นตรงที่ว่าก็คือแนวเส้นตรง RS นะครับ แล้วจุดยอดของมันก็ไปใช้ร่วมกันด้วย จุดยอดของมันก็ไปใช้ร่วมกันด้วย ทั้งสองรูปเนี่ยมันมาใช้จุดยอดคือจุด A ร่วมกัน เนี่ยครับ สังเกตรูปนี้ BC เป็นฐาน A เป็นจุดยอด รูปนี้ DE เป็นฐาน A เป็นจุดยอด จะทำให้สามเหลี่ยมทั้งสองรูปมีเส้นสูงที่เท่ากัน เด็กลองดูรูปนี้ก่อนนะ สูง ต้องเป็นเส้นที่ลากจากจุดยอด ให้มาตั้งฉากกับแนวของฐาน นี่ เด็กๆจะได้เส้นนี้เป็นความสูงของสามเหลี่ยม ABC ดูออกไหมลูก เส้นสูงเนี้ยจะอยู่นอกฐานครับ ตอนนี้เส้นสูงจะอยู่นอกฐาน BC สำหรับรูปสามเหลี่ยม ABC นะ ตอนนี้เส้นสูง จะอยู่นอกฐาน ของสามเหลี่ยม ABC แต่ถ้าเกิดสำหรับสามเหลี่ยมรูปนี้ สูงลากจากจุดยอดให้มาตั้งฉากกับแนวของฐาน เส้นสูงเส้นเดียวกันเลยลูก แต่คราวนี้สูงอยู่ภายในฐาน ในเมื่อเส้นสูงมันเส้นเดียวกันแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันสูงเท่ากันครับ อ่ะงั้นครูแสดงเส้นสูงของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปก่อนนะ เนี่ยเป็นเส้นสูง ของ สามเหลี่ยมทั้งสองรูปเลย ของสามเหลี่ยม ABC แล้วก็สามเหลี่ยม ADE มันก็เลยทำให้ สองรูปนี้มีความสูงเท่ากัน ที่มาของมันนะเสร็จแล้วมาดูต่อ เมื่อความสูงเท่ากันแล้วมันเกิดผลอะไร เกิดผลอะไร นี่ความสูงเมื่อกี้เนาะ สมมุติชื่อจุด ก่อนแล้วกันนะครับ ให้จุดนี้ชื่อจุด F ส่วนสูงก็คือ AF AF จะเป็นความสูงของสองรูปนะ รูปมาดูครับ เขาบอกว่าเมื่อส่วนสูงเท่ากัน เมื่อส่วนสูงเท่ากัน ผลที่สืบเนื่องมาก็คือจะทำให้ สัดส่วนพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับสัดส่วนความยาวฐานด้วย สัดส่วนพื้นที่สามเหลี่ยม เดี๋ยวลองมาไล่ดูนะ พื้นที่ของสามเหลี่ยมแรก พื้นที่สามเหลี่ยมแรกคือสามเหลี่ยม ABC อันนี้คือสัดส่วน ถ้าเป็นอัตราส่วนมันก็ต้องเขียนอย่างนี้ใช่ไหมพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ถ้าเป็นอัตราส่วนนะ ต่อพื้นที่สามเหลี่ยม ที่สอง คือ ADE อัตราส่วนกับสัดส่วนมันแปลงกันได้อยู่แล้วครับ ตรงนี้จะใช้คำว่าสัดส่วนก็ได้ อัตราส่วนก็ได้ แต่ตอนนี้ครูขอเขียนเป็นสัดส่วนแล้วกันนะ เขาบอกว่ามันจะไปได้ค่าเท่ากับสัดส่วนความยาวฐานของแต่ละรูปครับ รูปนี้ ฐานของมันก็คือ BC จุดยอดคือ A ใช่ไหม รูปนี้ ฐานของมันก็คือ DE ที่เราเน้นกันไว้ในรูปก่อนหน้านี้ ฐานรูปนี้คือ BC ฐานรูปนี้คือ DE ป่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเราจะมาได้ตรงนี้ด้วยครับ สัดส่วนพื้นที่จะเท่ากับ สัดส่วนความยาวฐาน เราพิสูจน์ตรงนี้กันว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยคือเอาตรงนี้ไปใช้แหละ เอาตรงนี้ไปใช้แหละ แต่เราจะพิสูจน์ตรงนี้ก่อนนะเราจะพิสูจน์ตรงนี้ก่อนนะ อัตราส่วนกับสัดส่วนแปลงหากันได้อยู่แล้วนะลูก รูปนี้ กับรูปนี้ มันแปลงหากันได้นะแปลงไปแปลงมาได้ แค่เปลี่ยนเครื่องหมาย ส่วน นะครับ แค่เปลี่ยนเครื่องหมายส่วนไปเป็นเครื่องหมายต่อแค่นั้นแหละ เอาล่ะลูกดูครับ ตอนนี้เราจะพิสูจน์มันนะ พื้นที่สามเหลี่ยม ADE ครับเอาขอโทษ ABC ครับ นะ เศษ1/2คูณตัวฐานก็คือ BC คูณความสูงก็คือเส้น AF ไปเทียบกับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม ADE บ้างนะรูปนี้นะ เศษ1/2คูณฐานคือ DE แล้วก็คูณสูงคือ AF งั้นลูกลองดูครับ ใช้สมบัติการตัดออกมี1/2คูณอยู่ทั้งคู่ ก็ตัด1/2ตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ มี E มี AF คูณอยู่ทั้งคู่ ก็ตัด AF ออกไปอีกครับ เนี่ยครับ มันทำให้ฝั่งนี้เหลือแค่ BC ส่วน DE แล้วครับ ดูออกปะ งงไหม เนี่ย ฝั่งนี้จะเหลือแค่ BC ส่วน DE ละ เนี่ยครับ กลายเป็นไปเท่ากับ สัดส่วนของ ความยาวฐานไปแล้วครับ ไม่พอ <laughs> จริงๆผมก็ทำไว้ให้ดูข้างล่างแล้วนะ นี่ทำไว้ให้ดูข้างล่างแล้ว เนี่ยครับ ตรงกับที่สรุปไว้ให้ดูตอนแรกนะครับ สัดส่วนพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับสัดส่วนความยาวฐาน งั้นเวลาเจอจริงๆก็ เอาถ้าเรารู้สัดส่วนถ้าเรารู้ความเรื่องความยาวฐานนะก็เท่ากับเราจะรู้เรื่องสัดส่วนของพื้นที่ไปด้วยนะครับ ขอยกตัวอย่างเป็นตัวเลขจากในรูปเลยแล้วกันนะ รูปสังเกตนะ BC ตอนนี้ยาวเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่อง ตอนนี้ หกหน่วย แล้วก็ D ถึง E นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ใช่แปดช่องไหม สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดโอเค เนี่ย ช่วงความยาวฐานนะ เป็น6หน่วยกับ8หน่วย ฐานเป็นหกส่วน ฐานอันนี้เอาไปหกส่วน เนี่ยฐานอันนี้ไปหกส่วน ฐานอันนี้เอาไปแปดส่วน แสดงว่าพื้นที่ ของรูปนี้หกส่วน ขณะที่พื้นที่ของรูปนี้ แปดส่วนครับ จับ สัดส่วนของความยาวฐาน แล้วเอามาเป็นสัดส่วนของพื้นที่ได้เลย งงงไหม เออ ทีนี้ มันพัฒนาต่อมาอีกนะ จากเรื่องสัดส่วนของพื้นที่เท่ากับสัดส่วนความยาวฐานคือประโยคนี้ครับ นี่สัดส่วนพื้นที่เท่ากับสัดส่วนความยาวฐาน เด็กๆลองย้ายข้างดิ ลองย้ายข้าง ดูตอนที่ครูย้ายข้างนะครับ ครูย้ายเจ้านี่ ขึ้นไป ย้ายเจ้านี่ลงมา เด็กๆจะได้แบบนี้ละ พื้นที่รูปไหน ก็ให้ส่วนด้วยฐานของรูปนั้น เนี่ย มันส่วนด้วย BC อ่ะ ก็จะไปเท่ากันกับ เราย้ายพื้นที่สามเหลี่ยม ADE ขึ้นไปใช่ไหม มันก็จะไปส่วนด้วยตัวฐานของมันคือ DE เนี่ยจะได้เท่ากันด้วย เอาแบบนี้ไปใช้ก็สะดวกครับ นะ พื้นที่รูปไหนก็ให้ส่วนด้วยฐานของมัน นะ พื้นที่สามเหลี่ยม ABC ก็ให้ส่วนด้วยฐานของสามเหลี่ยม ABC มันจะไปเท่ากับ พื้นที่ สามเหลี่ยม ADE ส่วนด้วยฐานของสามเหลี่ยม ADE เอาแบบนี้ไปใช้ก็สะดวกครับ เอาพื้นที่ของมันส่วนด้วยฐานของมัน แล้วบอกว่าเท่ากันได้เลย นะถ้าไปเจอสามเหลี่ยมที่ ฐานอยู่บนแนวเดียวกัน แนวเส้นเดียวกัน แล้วก็ใช้จุดยอดร่วมกันนะครับ เนี่ยเอาแบบนี้ไปใช้